มันหายไปแล้วมันวาร์ปอ่ะ
มันว้าเข้าไปข้างบนมันว้าเข้าไปข้างบนแล้วแล้วยัง
อ้า ย ไปอยู่ข้างล่างเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้
ไหนอ่ะ
ปั๊บปั๊บเกือบไม่ทันแล้วเวลาหมด
ไป ตายหลับไม่ได้
ตาหลับไม่ได้
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะครับ กับPaGazzyพี่เซ้นต์และน้องซีซ่าครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเล่นเกม Finding Animal EP สาม นะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยพวกเรายังไม่ประสบความสำเร็จนะฮะในการจับเจ้าเมกาโลดอนนะครับ วันนี้เราเลยต้องกลับมาอีกครั้งนะครับ เพื่อที่จะสะสางภารกิจให้เสร็จสิ้นนะครับ เอาละระหว่างรอเจ้าเมกาโลดอนนะฮะ ซีซ่าครับ เราจะไปเริ่มต้นที่ตรงไหนดี
ตามผมมาครับ
อ่ะไป
ผมวิ่งเลย
ไป เจ้าเด็กซีซ่าไปแล้วครับพี่เทน ถ้าดาววิ่งจูดอีกแล้วนะครับ เด็กคนนี้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่เราจะไปจับกันนะฮะ ขอหยุดดูก่อนนะฮะ ว่าตอนนี้ป้าจับได้กี่ตัวแล้ว ตอนนี้ป้าได้ห้าสิบห้าตัวนะฮะ โอเคป้าพวกเราเด็กๆ ซีซ่า
ต้อง ต้องเข้าบ้านทีละหลัง
อ้าวบ้านหลังนี้ป้ายังไม่เคยเข้าครับป้าบอกได้เลย ถ้าดาว ตอนนี้เวลาเมกาโลดอนยังไม่นับนะซีซ่า ตรงไหน
ตรงข้างล่างไม่มี
ข้างล่างไม่มีนะ ตอนนี้เราเข้ามาสำรวจบ้านหลังนี้กันนะครับ
เข้ามาในห้องน้ำเร็ว
ในห้องน้ำมีปลา
ก็ยังไม่มีครับผม
มีปลาอยู่
เฮ้ย
ไหน
ปลาลองดูเข้าไปดิ
ในน้ำอ่ะ
โอ้ มีปลาจริงๆด้วยนะครับ จับได้ครับตัวแรกแล้ว โอเคถ้าดาวไปไหนกันต่อดีครับพี่เซน
เราเราจะไปเราจะพาไปบ้านทีละหลังเลย
โอเคครับ
เขียว
บ้านหลังสีเขียวครับ
นี่ไงเจอแล้ว
โอ้พี่เซนเจออยู่ตรงหลังโซฟาเหรอ นี่ไงครับ มีตัว อุ๊บ มีแอบอยู่หนึ่งตัวตรงนี้นะครับ ไป เราไปค้นหากันต่อ ท่าดา อ้าว พี่เซนพาไปทีครับ บ้านหลังไหนต่อไปดีครับ
บ้านหลังนี้มีเอ้ยนี่ไง
โอ้เจ้าซีซ่า โอ้ จริงๆด้วยครับ ตัวพอสซัม
แป๊บแป๊บหนึ่งมันจะมีตัวอะไรอยู่ในห้องนี้
อืม ไหนดูสิ
ตรงนี้ตรงนี้หนู
โอ้ มีหนูแอบอยู่ตรงนี้นะครับ นี่หนูบ้านใช่ไหม
ใช่ ไปแล้ว
โอ้นี่เก็บได้เยอะเลยนะครับเนี่ย บ้านหลังสีเหลือง ต่อไปเป็นบ้านหลังสีน้ำเงินดีไหมพี่เซน
ครับ
ไป ไปครับ บ้านหลังสีน้ำเงิน
เราเป็นอะไรว่าบนตรงโต๊ะมีเปล่าไม่มี
อยากรู้ข้างบนมีอะไร
อ่ะ โอเค ไปซีซ่า ข้างบนมีอะไร
ในห้องน้ำมีอะไรไหม ไม่มี
โอ้บ้านหลังนี้โล่งมากเลยนะฮะยังไม่ได้ตกแต่งเลย
ป้าครับตามหนูมา
ไปตามเจ้าเด็กซีซ่าไปครับ
เด้
เฮ้ย
ตก
ตกหลุมอีกแล้วเหรอ
ใช่ หลังบ้านสีน้ำเงินนะมันมันมีแบล็คคูนอยู่
โอเคไป เอาละครับ ตอนนี้น้องซีซ่าบอกว่าตรงนี้จะมีตัวแรคคูน ซีซ่าบอกว่าอยู่ตรงข้างๆนะครับ เฮ้ยเจ้าซีซ่ารออยู่อย่างนี้เนี่ย ตาดา โอ้ มันเดินหลบมุมไปนะครับ นี่ฮะตัวอะไรครับเนี่ย
แรดคูนเนี่ย
ตัวสกังค์ต่างหากเดนใช่ครับ
น้องบอกน้องบอกแรดคูน
นี่คือสกังค์ครับผม
ตามหนูมาตรงนี้ป้ายังไม่เคยได้หมาป่าสีขาว
ใช่ตรงนี้ที่ยากใช่ไหมที่ป้าคราวที่แล้วป้ายังไม่ได้ไปจับอ่ะ
ใช่
เอาละครับ ปีนขึ้นมา ถ้าดาว
ตรงนี้ ตรงนี้
โอ้ยลงไปในรูเลยนะ
ใช่ต้องลงมาไงรู
ว้าว
นี่
เฮ้ย
โอ้โห อ๋อนี่เราลงมาแล้วด้านล่างเราจะเจอกับหมา ตัวสีขาวตัวนี้นะครับ เอาละครับตรงหมากรุกสีแดงนี้ โอ้เป็น Arctic Fox นะครับ อ้าวสวยงามมากอ่าโอเคมาเจอกันด้านบนแล้วไปทางไหนต่อครับ
ตรงนี้
โอ้โห
แล้วก็มาตรงนี้
โอ้
เราจะเจอกับนกฮูกสีขาวซึ่งเราต้องมาตรงนี้
โอ้นี่ซีซ่า
มันมีบันไดด้วย
อ๋อมีบันไดซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ
เบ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 
ลองขึ้นไปดิ
จริง
เฮ้ย
โอ้
ตัวผู้ขาว
มีนกคู่ สโนวี่นะครับเป็นนกคู่หิมะนะฮะอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งตัวโอเคไปไงต่อครับ
เฮ้ย
เด็กๆอ้าว ลงไปเลยนะ มันมีตัวนี้ครับป้าคิดว่าป้าควรต้องใช้ความพยายามที่จะกระโดดขึ้นไปจับมันนะฮะ โอเคไหมอ่ะพี่เซนไหนลองกระโดดให้ดูสิ ห้ามโดนสีขาวและสีน้ำเงินโอ้ ทีแรกก็
สีสีขาวจะทำให้เราลื่นเฉยๆจะทำให้เราลื่นไปโดนสีน้ำเงินอ่ะ
เย้ในที่สุดป้าก็จับได้ครับอ๋อเป็นเรนเดียร์นะฮะทุกคน
ใช่
โอ้นี่คือระดับ hard เลยนะฮะ อืมในที่สุดป้าก็จับได้แล้วนะครับ ลื่นมากเลยฮะ <laughs> โอเคต่อไปครับ ซีซ่าจะไปที่ไหนกันดี เอาละครับซีซ่าบอกว่า มีตัวซ่อนอยู่ด้านหลังนะฮะเดี๋ยวเด็กซีซ่าจะพาเราไป นี่ป๊ากระโดดข้ามมาแล้วฮะ ตรงนี้ครับทุกคนต้องหมุนมานะฮะแล้วก็มาที่ช่องแคบๆตรงนี้ ว้ายโอ้ป๊า ป๊ากดติดมาได้นะครับ
มันคือมันคือระดับฮะ
นี่ตัวอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้คือตัวระดับมีเดียมมีเดียมเลย
โอ้กระต่ายขาว
ตัวนี้ระดับมีเดียม
ครับ แล้วทีนี้ปัญหาคือเราจะกลับยังไงฮะ โดยการฆ่าตัวตายใช่ไหมอ่า
นะครับตรงไหล่ตรงใต้ตรงเนี้ย
ไป ตามพิซซ่าไปครับพี่เซน
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่ตรง
อ้าวป้าทำผิดคนเอ้ยซีซ่าอยู่ไหน
อยู่นี่
ไหน
ตรงนู้น
ตรงป้ายชื่อเนี่ย เห็นป้ายที่โชว์ตูดใส่
ตรงนี้
ไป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 โอ้ยป้าจำเด็กผิดไปแล้ว
โอเคแป๊บ
ตรงนี้
เอ้ย
ตรงนี้
ตรงนี้ตรงที่พี่เซนเหยียบอยู่
ฮะอ๋อตรงนี้เลยเหรอ โอ้มีซ่อนอยู่นี่อีกหนึ่งตัวนะฮะ
โหโคตรน่ากลัวเลย
หนึ่งแป๊บนึงยังยังมีอยู่ข้างๆหมา
โอ้โหตอน
นี่ไง
อี พี สามนี่เรา
หาได้เยอะขนาดนี้เลย
ใช่หาได้แบบรัวๆเลยนะครับ
ใช่โอ้โห
อ๋อนี่ไงมีบันไดอยู่ครับซีซ่า
มันมีนกด้วยนะครับ
ใช่ มันมีนกอยู่ที่ซีซ่าได้ไปแล้ว
เฮ้ย
เอาพาพาพาขึ้นไปเก็บหน่อยสิ
มันจะยากมากเลยนะครับโอ้โห
เหรอ
ขึ้นไปไหนก็ยาก
เออยากตั้งแต่บันไดแล้วครับทุกคน เอาละครับทุกคนตรงนี้นี่ยากมากๆเลยนะฮะต้องกระโดดหลบสิ่งกีดขวางที่อยู่ด้านหน้าครับต้องกระโดดแล้วก็ ต้องหมุนจอนะครับเทคนิคที่ซีซ่าบอกเรามาเดี๋ยวป๊าจะลองทำดูนะครับ ว้าย
เฮ้ยฉลามมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยตอนนี้นะครับระหว่างที่เรากำลังใช้ความพยายามในการจับสัตว์ที่อยู่ด้านบน tower แห่งนี้นะครับตอนนี้เมกาโลดอนก็เริ่มปรากฏตัวแล้วนะครับ ตอนนี้นับถอยหลังอยู่ที่ยี่สิบห้านาทีนะฮะ เอาละครับตอนนี้กำลังใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวดครับ นี่มันยากสุดๆไปเลยนะครับสำหรับตรงนี้ โอ้ยังไม่ประสบความสำเร็จครับลองใหม่ครับ ย่า ย่า ครั้งนี้ต้อง พยายามอีกครั้งครับ ตอนนี้เพิ่งได้ช่องแรกมาฮึบ ย่า ย่าหล่นมาอีกแล้วครับ ลองพยายามครับ ชะ ตาดา เรายังพอมีเวลาเหลืออยู่นะครับยี่สิบกว่านาทีก่อนที่เมกาโลดอนจะมาครับระหว่างนี้ป๊าจะต้องจับเจ้าตัวอินทรีทองนี้ให้ได้ ฮึบ ฮึบ อีกช่องเดียว นี่เจ้านก ยะอ้าวโอ้โหพลาดไปนิดเดียวครับ ตอนนี้เด็กทั้งสองคนก็ทอดทิ้งป้าไปแล้วนะฮะ ปล่อยให้ป้าต้องเผชิญชะตากรรมในการจับเจ้านกตัวนี้ ยะยะ ยะ เอาไปตั้งใจยะ ยะ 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 เย้สุดท้ายก็จับได้สักทีนะครับเจ้าโกลเด้นอีเกิลโอ้ย
ว้าว
โอ้โห นี่คือต้องใช้ความพยายามระดับ เต็มสิบเลยนะฮะอ๋อแล้วครับตอนนี้มีความท้าทายใหม่ครับ
แต่เรายังไม่เคยได้เลยอ่ะ
ก็คือมีนกอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้กระโดดขึ้นไปตรงๆแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็กระโดดขึ้นกิ่งไม้ไปตรงนี้ชึบ นะฮะอย่างนี้เดินขึ้นไปเลย ชึบ ชึบ แล้วกระโดด ไปกิ่งไม้ถัดไป
นะครับความจริงเราต้องเล็งให้ตรงตรงที่มันมันยาวยาวที่มันมองไม่ชัดตัดที่มันจิ๋วจิ๋วอ่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ แล้วก็กระโดด ใส่เข้าไปเลยครับได้แล้วครับตัว Woodpecker นะฮะ โอเค ตอนนี้ใช้เวลาไปเยอะเลยนะครับตอนนี้เมกะโลดอนเหลือเวลาเจ็ดนาทีครึ่งนะฮะเอาละ ตอนนี้ยังพอมีเวลาเหลืออยู่นะซีซ่าเราควรไปตรงไหนก่อนดีฮะ
ไว้กอดไดโนเสาร์ก่อนไหม
เกาะไดโนเสาร์ เรายังจับกันไม่หมดอีกเหรอ
มันยังเหลือไทรเซราทอปส์อีกตัวหนึ่ง
เหรอไหนลองดูซิไซโซโลทอปเหรอยากไหมฮะ
เขาบอกว่ามันเป็นมีเดียมด้วยนะ
เป็นมีเดียมก็น่าจะพอไหวอยู่นะครับ มาไปไซโซโลทอปอยู่ไหนครับอุ้ยป้าเข้าไปในห้องมืดอ่ะ
มันคือแพคคิเซฟาโลซอรัสเราได้ไปแล้ว
เอาเหรอฮะป้ายังไม่ได้ครับกระโดดลงไปเลยนะ
ครับ
กระโดดลงไปต้อง
ชึบ
หรือว่าเราต้องเข้าเขียว
สีเขียวก่อน
เดี๋ยว
มันจะพาเราวับ
น้ำตาล
เออขอเหลืองหรือเปล่า
หนูขอน้ำตาลเฮ้ยน้ำตาลถูก
น้ำตาลถูกเหรอปึ๊บ ต่อไปครับ
หนูเดาว่าฟ้าฟ้าถูก
ฟ้า
โอ้ซีซ่าเก่งมากเลยนะฮะ
หนูเดาว่า ชมพู
ชมพู
ถูก
ชมพูนะ ถูกอีกแล้ว
แล้วหนูครั้งนี้หนูเดาว่าเขียวถูก
เขียว
โอ้เขียว
ถูก ถูก
โอ้นี่ครับเราสามคนครับ
น้ำตาล
แล้วก็น้ำตาลนะฮะ
อ่ะทำไมมาเด็ก
แล้วก็นี้
ฟ้า
แล้วก็เทา
เอา
เทาปลาครับเทา
ฟ้า
เอาที่ไหนแล้วมันมีฟ้ากับม่วง
ฟ้าเอาฟ้าก่อน
ฟ้า
ฟ้าก่อนนะฮะ
ก็เทา
แล้วก็เทา
แล้วก็เทาครับ
ลี
โอ้
ว้าว
โอเค
พอเราเก็บ
โหซีซ่าเล่นเก่งมากเลยนะฮะ
แล้วต่อไปก็เข้าสีน้ำตาล
แล้ว เข้าสีน้ำตาลแล้วก็ขึ้นบนได
สีน้ำตาลเหรอ โอ้นี่คือทางออก ยอดเยี่ยมครับ เก่งมากจริงๆครับ ตอนนี้เวลาก็เป็นเวลาที่สมควรแล้วนะครับ ตอนนี้พวกเราก็มายืนรออยู่ที่ปลาวาฬเพชฌฆาตครับ
ถึงเวลาแล้วครับ
เวลาเขาดาวอยู่เพียงหนึ่งนาทีครับ
ยัง
เอาละครับ ตอนนี้สิ่งที่เรารอคอยมาเนิ่นนาน ดูซิว่าป๋าจะทำสำเร็จไหมครับ ในเกม Finding Animal อี พี สาม ของเรานะครับ เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆมาให้กำลังใจกันเต็มเลยนะครับ เทคนิคคืออะไรบ้างครับพี่เต้น
เราต้องรอจนกว่าฉลามมันจะว้ามาข้างบน
ครับ แล้วเราก็รีบวิ่งว่ายน้ำไปหาเขาเลยใช่ไหม
ใช่กดเตรียมกดวิ่งไว้เลย
โอเค เอาละครับ นับเวลาถอยหลัง
สิบ
สู่สิบวินาทีสุดท้ายแปด
เก้า แปด
เจ็ด
เจ็ด
หก
หกห้า
สี่
สี่
สาม
สามสอง
สองจุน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 
หนึ่ง รอรอฉลามขึ้นมาข้างบน
โอเค อุ้ยทำไมทุกคนกระโดดลงไปแล้วล่ะ
เพราะคนเขาขี้เกียจรอ
อ๋อ โอเค ช่วยกันดูหน่อย เฮ้ย ตัวอะไรว่ายน้ำมา เอานั่นคนใช่ไหมฮะ
ใช่
ตกใจหมดเอ้า
นี่
ชุบ เย้ โอ้โห ง่ายดายเลยครับ สำหรับเทคนิคนี้นะครับ โอ้โห จับพุ่งเหลาเข้าไปแล้ว โอ้โห คว้าไปจับอย่างสวยงามเลยนะครับ เจ้าเมกาโลดอนตัวนี้ เราต้องรอคอยถึง สาม อี พี นะครับ ถึงจะจับได้ โอ้โห ตอนนี้คือเราใช้แมตช์เดียวแล้วเรา เราใช้จังหวะเดียวแล้วเราพุ่งเหลาเข้าไปเลยนะครับ เย้ เย้ ตอนนี้ไม่มีใครจับกันแล้วนะครับ ทุกคนจับกันได้หมดแล้ว เอาล่ะ ตอนนี้ก็สู่ภาวะปกติแล้วนะฮะ ป๋าก็สามารถทำสิ่งที่คาดหวังไว้ครับได้นะครับ โดยความร่วมมือจากพี่เซนและเจ้าเด็กซีซ่านะครับ และนั่นก็คือทั้งหมดนะครับ ของพวกเราในเกม Finding the Animal นะฮะ ใน อี พี สาม ครับ สรุปว่าวันนี้เรา Mission Complete นะฮะ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดติดตามและ Subscribe พวกเราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ